สวัสดีครับทุกคนวันนี้คุณแม่จะพาเราไป ซื้อของที่ Cj More นะครับ วันนี้ก็จะมีซื้อพวกน้ำยาล้างห้องน้ำมีดโกนหนวด แล้วก็จะมีโฟมล้างหน้าครับ แล้วก็ยาสระผมด้วยครับ วันนี้ไม่ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้เราจะตลาดกัน ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปรับชมกันเลย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญเข้ามากันนะก่อนนะครับผมเบอร์สินค้าลดราคากันนะครับผมในช่วงเย็นเราจะมาพร้อมกับนะกับชมฟรีคอนเสิร์ตนะครับผมชมฟรีคอนเสิร์ตกับ
ค่ะ พาชม ค่ะ
พ่อฮังมิวสิกนั่นเองนะครับผมมาป่อนอาหารนะฮะมวลมวลร่วมสนุกกับกิจกรรมนะที่
เอารถเข็นลูกเอารถเข็น
Cj More สาขาชุมชนรอแปดของเรานั่นเองนะหยิบได้เลยตะกาแล้วคุณลูกค้าหยิบได้เลยนะหรือจะเป็นรถเข็นก็ได้นะครับ วันนี้สินค้าลดราคาเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสินค้าต่างๆ เราลดราคากันทุกๆอย่างนะฮะ อ่ามาเจอมาเจอกันหนุ่มสาวซีเจกันได้เลยนะครับผมที่ Cj More สาขาชุมชนรอแปดของเรานั่นเองนะฮะ
ช้อปปิ้งนะคะ
เลยนะครับผมมาดูกันนะครับผมนะออกมาเลยครับผมนะครับผมตอนนี้
วันนี้ครับช็อปให้ครบห้าร้อยบาทนะครับ มีของแจกของแถมให้ด้วยนะครับผม
ขายได้เลยใช่ไหมคะ กี่นาทีก็ได้เหรอ กี่นาทีก็ได้เหรอ เอาเถอะไปเลยค่ะ วันนี้พาลูกชายมาช้อปปิ้งนะคะของใช้ส่วนตัวค่ะหยิบได้เลยนะคะ หยิบได้เลยลูก เอาอะไรก่อนดี โฟมล้างหน้าอยู่ฝั่งโน้นค่ะ แถวนี้เลยค่ะโอเคค่ะ ใส่ ล้างหน้า นั่นแหละค่ะ จ้ะสอง ได้เลยแล้วค่ะแม่ โฟมล้างหน้า อ่ะต่อไปค่ะเอาอะไรอีกคะ เอาอะไรอีกคะเอาอะไรอีกคะ
เอาไอดีแม่เครม
ยาสระผม ยาสระผมนะคะ ยาสระผมนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลย หยิบเลยค่ะ ค่ะ สต็อปได้ไหม มันห้านาทีแล้ว โอเคค่ะยาสระผมค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ ค่ะ อันนึงค่ะลูกครับ อ่าต่อไปอะไรอีกคะ ต่อไป อะไรอีกเอ่ย อะไรอีก เอานี่ก่อนก็ได้ ไปเอาแผนกความงามให้มาม่า แผ่นปิดสิวน้องมีไหมเอาแผ่นปิดสิวให้น้องก่อน แผ่นปิดสิวให้น้องก่อน สีเหลืองกับ สีเขียว โอเคค่ะได้ค่ะไปเลยค่ะ ได้แผ่นปิดสิวเรียบร้อยแล้วก็อะไรอีกคะ เดินไปอีกค่ะเดินไปอีกแผนก อ่า ของสวยงามของหมาม้า เอาแผนกสวยงาม เลี้ยวขวาค่ะเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาค่ะ นี่ค่ะแผนกครีมรองพื้น คุณแม่ชอบใช้ตัวนี้ค่ะ โอเค อ่านี่ค่ะแม่ฝากหน่อยนะ โอเคมาลูกมากลับมาลูก ไปที่อ่า เครื่องครัวค่ะน้ำมันพืช ไปเลยลูกไปเลย วันนี้ลูกชายพาลูกชายมาซื้อของ ยาสระผม ไปเลยลูก ไปแผนกยาสระผมนะคะ ไปเลยค่ะ น้ำมันพืชค่ะลูกเลี้ยวซ้ายค่ะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายโอเคน้ำมันพืชเลยค่ะเลือกเลย เลือกเลยค่ะ อยากได้อะไรเลือกเลย เอาอีกขวดก็ได้ลูก
อย่าลืมครับช็อปให้ครบห้าร้อยบาทนะครับผม
ชอบอันนี้เลยลูก
จะได้มีของจากแถมนะติดไม้ติดมือกลับบ้านกันด้วยนะครับ ที่จะว่าทานเซ็ตครับผมเครื่องดื่มบาคาเฟ่ซื้อ
เอานี้ก็ได้
สองแก้วลดยี่สิบบาทนะครับผม มาเลยนะครับ
ไปแล้วก็อะไรอีกคะ อ่าทางนี้กลับมาอีกค่ะกลับมาอีกนะคะ ยังไม่ครบค่ะยังไม่ครบ ยังไม่ครบเลย
ไม่ใช่แค่นี้ครับ
ซอส
สินค้า
น้ำมันหอย
สิบกว่า
ครับผม
มีนะครับ
น้ำปลา
ถั่วเหลืองคอไม่เล็กนะครับ
น้ำปลาทิพรส
สี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะครับผม
ทิพรสทิพรสมีไหมคะ ทิพรสมีไหมอ่ะ ไม่มี ไม่เห็น ไม่เห็นทิพรสค่ะ ตอนนี้ไม่เห็นทิพรส โอเค มีแต่ขวดเล็ก ขวดเล็กค่ะ มีขวดเล็ก เอาขวดเล็กก่อนก็ได้ค่ะ อ่า ต่อไปซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว เอาขวดเล็กก็ได้ ซีอิ๊วขาวลูก ซีอิ๊วขาว ตอนนี้กำลังหา ซีอิ๊วขาว อ่า ได้แล้วนะคะ ซีอิ๊วขาว ต่อไปอะไรอีกคะ มีดโกนหนวด ครับผม ไป ไปดูมีดโกนหนวด ไปเลย ไปเลยค่ะ ไปเลย เลือกเลย นู่น มีดโกนหนวด เลือกเลยค่ะ เลือกเลย อันนี้ เลือกมีดโกนหนวด อะไรอีกคะ ครบยัง เอาอะไรอีกคะ อ่า เพื่อความละเอียดรอบคอบนะคะ มีชีสส่วนตัวด้วย
น้ำตาลจากหญ้าหวาน
ไปมุมโน้นเลยค่ะ
น้ำมันหอย
ตรงไปเลย ตรงไปเลยนะคะ ตรงไปเลยครับ เลี้ยวขวาค่ะ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวานะคะ แบนน้ำยาล้างห้องน้ำก่อนไหม
ลูกค้าอ่านค่าคนไหนสนใจนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งสามหนึ่งแยกใช้บริการ
อ่ะ เอา เอาตัวไหนดีน้ำยาล้างห้องน้ำ
ครับผม ลูกค้า ขายดีจากพิมพ์ซี่นะครับผม ลูกค้าขายดีจากพิมพ์
No พริกซองสีชมพูกับสีม่วงอย่างละขวด ครับผม เอาใส่เลยค่ะ ได้เลย โอเค ได้เลย
อ่าน้องหลายลงแล้วครับผมขอขอที่นี่นะ
อ่า ทีนี้
สังเกตดีๆนะครับผมสังเกต
น้ำตาลจากหญ้าหวานค่ะ
หรือลองครับไม่ใช่ดูก่อนเราก็มีนะครับผม
น้ำตาลตรงนี้เลย
เพราะว่าจะเป็นขนมขบเคี้ยวครับน้องหวานน้ำอารมณ์นะครับผม
ตอนนี้จะหาน้ำตาลเพื่อใสุขภาพ
เดี๋ยวลูกค้านะครับได้หยิบจับหยิบซื้อกันนะสินค้าขายดีกับมีโปรโมชั่นนะครับผม แต่ไม่ว่าจะเป็นนะฮะ
น่าจะอยู่
น้ำมันปาล์มฟาเวกน้ำมัน
อ้อมไปอีก น่าจะอยู่ตรง
ทับทิมแกสอนนะครับสินค้าขายดีนะครับมีโปรโมชั่นนะครับผม
น่าจะอยู่ตรงกับแผนกกาแฟเลี้ยวซ้ายค่ะ
น้ำปลาที่พรสนะครับผมก็ยังมีโปรโมชั่นนะครับ เค็มทุกหยดรสสุด
เลี้ยวซ้ายค่ะ เลี้ยวซ้าย ซ้ายค่ะ ซ้าย เลี้ยวซ้ายตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย หญ้าหวาน ไปตรงหญ้าหวานนะ ครับผมได้แล้วนะคะ ไหนโชว์ดูสิหญ้าหวาน เป็นยังไง ได้แล้วค่ะ กินเมนูเพื่อสุขภาพ ต่อไปอะไรอีกคะ ได้หมดแล้วค่ะ ครบแล้ว
รอแป๊บนึงครับผมจะมีได้บ้าง
ครบแล้วค่ะต่อไปไปแคชเชียร์ค่ะ
ครับ
แคชเชียร์ อ่ะไปแผนกด้านนอกดีไหม
นี่นะครับผม
ไม่ ไปแผนกด้านนอก
สินค้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับนี่ครีมอาบน้ำโซ
โอเค ไปดูซิข้างนอกมีรถอะไรบ้าง
โซคุบุสึนะครับโซคุบุสึ
โอเค
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับผมขวดบางอย่างนะขวด ปกติขวดละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับตัวนี้ซื้อ
เอาจอดไว้นี่ก่อน
ร้อยยี่สิบห้าบาทได้สองขวดนะครับผม
ไปช็อปช็อปด้านนอกก็ได้อีก
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะฮะ
เชิญเลยนะครับผมสวัสดีกับลูกค้าที่
โอเค
เครื่องดื่ม
เข้ามา แจกฟรีนะครับผมหยิบได้เลยนะฮะ
โอเค
เชิญเลยนะครับผมสวัสดีนะครับผมกับลูกค้าที่เข้ามาใหม่ด้วยในวันนี้ช็อปครบห้าร้อยบาทขึ้นไป
โอเคไป ไปจ่ายตังค์
อ่าเดี๋ยวตะกร้าเดี๋ยวไปเก็บให้นะฮะ
โอเค
อ่าเดี๋ยว
พี่ก็จัดรายการพอดีเลยสายไหมแจกฟรีใช่ไหมคะ
ครับ แจกฟรีครับผมหยิบได้ฟรีเลยนะครับผมใส่มาหยิบได้ฟรีเลยนะฮะ
ไปเอาสายไหมก่อนลูก เอาสายไหมก่อน ไปเลยลูก เอาสายไหมก่อน วันนี้พาลูกชายมาช้อปปิ้งนะคะ ที่ ซี เจ More หน้ารอแปดค่ะ อ่า
อ่าหยิบใส่ใหม่ได้เลยนะฮะแจกฟรีนะครับผม
หยิบเลยลูกหยิบเลย
หวานหวานอะไรนะครับคุณพี่
โชว์ด้วยโชว์ด้วย
หวานเจี๊ยบนะฮะ
อ่ะหวานเจี๊ยบ
นะ
เอามาแจกให้มาม่าหน่อย
หยิบได้เลยนะคุณพี่ก็ใส่ใหม่นะครับแจกฟรีนะครับผมหยิบฟรีนะฮะเอาไปฝากลูกฝากหลานที่บ้านก็ได้นะฮะหยิบได้เลยนะครับผมวันนี้นะช็อปครบห้าร้อยบาทเราก็จะมีของแจกของแถมไปด้วยนะครับผม
เอามาให้มาม่าหนึ่ง โอเคป่ะ มา
ช็อปให้ถึงนะฮะกับกิจกรรม ซี เจ Fair นะและช่วงเย็นๆนะครับผมมาพบกับนะฮะชมฟรีคอนเสิร์ตกองล่างมิวสิกนะฮะ
แล้ว อ่าต่อไปจะพาลูกไป
อ่าวงนี้นะผมเล่นดีมากนะครับผม
คิดตังค์แล้วนะคะ ไป
นักร้องนักดนตรีนะครับผมหน้าตาดีทุกคนนะฮะส่วนคนพูดนะฮะ
ค่ะไปเก็บปิ้งเลยนะคะ
หน้าตาดีเหมือนกันนะฮะยอมเจ้าของเลยบ้าง
ไปเลย ไปเลยค่ะ
เพราะห้างมิวสิกมหาเสน่ห์นะครับผม
เชิญเลยนะครับผมสวัสดี นะครับผม
ไปแคชเชียร์เลยค่ะลูก
น้ำมันน้ำมันน้ำมูลแถวนะฮะ
ไปแคชเชียร์เลยค่ะ
ไข่ไก่แผงละหนึ่งร้อยสิบแปดบาทเท่านั้นนะครับ
ไปแคชเชียร์เลยค่ะ แคชเชียร์เลยลูก แคชเชียร์เลย
สวัสดีครับนะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับผมขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาอุดหนุนนะครับ
แคชเชียร์เลยค่ะ
อย่าลืมนะครับผมบอกพี่บอกน้องนะครับชวนกันมาเบิ่งวงดนตรีนะครับของห้างมิวสิกมหาเสน่ห์นะครับ
เอาลูกอ่ะ ลูก หนูระวังดีๆนะ
ว่าจะเป็นนะลูกผงนมย้อยทีบางแชมพูนะครับก็มี
โอเคค่ะ รหัสเบอร์โทรแม่นะคะบัตรสมาชิก
โปรโมชั่นนะครับผม ไปเราไปซื้อกันนะ
โอเคค่ะ อ่า
พนักงาน
เก็บเลยลูก เก็บขึ้นไปเลย
สมาชิกเติมของนะครับผมเครื่องดื่มบาคาเฟ่นะครับซื้อ
พี่อย่าลืมของแถมให้น้องนะ
สองแก้วลดยี่สิบบาทนะครับ
ตัดบินได้ตัดนะคะ อยากได้ตะกร้าสองอัน
อ๋อลูกค้าลูกค้าจะเอาตะกร้าสองใบใช่ไหม
ใช่ มันน่าจะเป็นพันแล้วอ่ะเอ
เออพี่แยกบินพี่แยกบินให้ลูกค้านะ
อ
ตัดบินนะ
อ่า หกร้อยตัดนะคะ
สำหรับสินค้าผมครับอ๋อรอสักครู่ ขอไม่นานครับใช้เบอร์โทรศัพท์กับบัตรประชาชนครับแป๊บเดียวครับไม่เกินสองนาทีครับ
อ่าตอนนี้ลูกชายกำลังหัดจ่ายเงินนะคะรหัสแม่
เอาได้มีส่วนลดครับลูกค้าสองแก้วนี่นะครับคุณแม่
ได้ไหมคะ
ส่วนลดของสมาชิกแล้วผมมันจะถูกกว่านะครับปกตินะ
โอเค เอาแบงค์พันจ่ายค่ะลูก อ่า หนึ่งใบนะคะ หนึ่งใบนะคะลูก
ลูกค้ารอคิวสำหรับสินค้ารอสักครู่นะครับแป๊บนึงครับ
ทีละใบนะคะลูก ทีละใบ อ้าวโห จะเสียมากทีละใบนะลูก ทีละใบ แม่มาแล้วเด้อ ทีละใบนะถือไว้
พี่แป๊บนึงพี่เขาจะเอา
ใส่อีก โอเค เอาเอาของแถมก็ลูกอีกหนึ่ง หนูอยากได้อะไรหนูหยิบเอา ถ้าแม่พามา
สินค้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอีกครับผมของต่อพี่ยัง
หยิบไปอีก
ต่อมีนะครับผมสังเกตดีๆนะครับหรือว่า
โอเคค่ะ
แถวจริงเลยนะครับลูกค้าแป๊บนึงครับผม
เดี๋ยวเงินทอนก่อนนะลูก อันแรกเอาเงินทอนก่อนนะ
คุณนุ่นรับรางวัลไปก่อนครับลูกค้าชำระสินค้าบอกครับ โอ้รอรอสักครู่ครับ
หนูรับเงินทอนไม่ได้จ่ายลูก อันนี้คือรอบที่สองนะคะ เอาเงินทอนมาก่อนรอบแรก อ่า
โอ้โห
รอบแรก ทีนี้แบงค์ที่สองค่ะ
ต่อมากินถั่วเหลืองพอไม่เล็กนะครับ
รอบที่สอง
ขวดละสี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะครับผมแต่ลูกค้ารอสักครู่
ครบไหมคะ
อันนี้อันนี้สแกนเลย
ถึงไหม โอเคถึง ได้ตะกร้าสองใบ เย้ บรรลุผลแล้วนะคะ ได้ตะกร้าสองใบ รหัสมามา อ่า เอาแบงค์หนึ่งนะลูกแบงค์หนึ่ง
นะครับผมสินค้าชำระสินค้ารอสักครู่นะครับรอแป๊บนึงนะฮะ
อ่า อันนี้ก็แบงค์ที่สองแล้วนะคะ
ว่ารู้นะครับมีค่าของ
โอเค เอาแล้วของแถมลูก จ่ายตาเอาไว้เอาไว้ในรถเข็น โอเคครับ เอามาคืนแม่แบงค์เนี้ย โอเค เตรียมเงินทอน โอเค
นี่นะครับผมมีทั้งของแจกมีทั้งของแถมครับซื้อของเสร็จแล้วนะครับออกไปอย่าลืมไปรับสายไหมนะครับผม
วันนี้พาลูกมาซื้อของใช้ส่วนตัวหมดพันกว่าบาท รอเงินทอนก่อนสิคะ รอไปเสร็จกับเงินทอนก่อนนะ
ปันปันสายไหมไว้แจกฟรีนะครับผม อย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับเอาไปฝากลูกฝากหลาน
อันดับต่อไปพาแม่ไปร้านทองเลยวันนี้เลย โอเค
แล้วก็จะได้
โอเค อ่าลูกชายช่วยตั้งก่อนช่วยตั้งโอเค ไป
นะครับผม
เข็นกลับ
ขอบคุณหลายๆครับที่มาอุดหนุนนะครับ
อ่ะ
โอ้โหเต็มรถเข็นนะครับตะกร้าสองใบกันไปเลยนะครับ